สวัสดีค่ะ หมอแพทย์หญิงปภากร เอี่ยมโสภณ อายุรศาสตร์ผู้สูงอายุ คลินิกศูนย์แพทย์พัฒนานะคะ ที่ศูนย์แพทย์พัฒนาของเราก็มีคลินิกเฉพาะทางที่ให้บริการดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะที่คลินิกผู้สูงอายุด้วยนะคะ เนื่องจากในเทศกาลสงกรานต์หรือวันที่ 13 เมษายน ซึ่งถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาตินะคะ หมอก็มีเคล็ดลับดีๆในการเตรียมตัวไปหาผู้สูงอายุกันค่ะ 1. พักผ่อนให้เพียงพอ เตรียมสภาพเครื่องยนต์ให้พร้อมก่อนจะไปหาผู้สูงอายุ 2. ตรวจ ATK ค่ะ เราปลอดภัย ท่านปลอดภัยนะคะ 3. เตรียมเสื้อผ้าชุดใหม่ เพื่อที่จะดูว่าท่านยังใส่เสื้อผ้าไซส์เดิมหรือเปล่า หรือของใช้ของกำนัลเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ท่านได้อุ่นใจนะคะ 4. งดสุราค่ะ และลดงดการเล่นมือถือ เพื่อที่จะใช้เวลาอยู่กับท่านให้นานที่สุดค่ะ 5 อาการสำคัญที่เราควรจะสังเกตในผู้สูงอายุนะคะ 1. ผอมลง ถ้ามีน้ำหนักลดลงมากกว่า 5-10% ในช่วง 6 เดือน 2. หกล้ม มีภาวะหกล้มบ่อยๆ หรือหกล้มมากกว่า 2 ครั้งใน 1 ปี 3. หลงลืม ลืมแม้กระทั่งมื้อเย็นเมื่อวานรับประทานอะไรเข้าไป หรือลืมเปิดแก๊ส เปิดน้ำทิ้งเอาไว้ แล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำ 4. หลากหลาย คือการใช้ยาหลากหลายชนิด เช่น มียามากกว่า 10 ชนิดขึ้นไป หรือใช้ยาซ้ำกัน หรือไม่สามารถจัดยารับประทานเองได้ 5. หลงเหลง จิตใจหลงเหลง หดหู่ ซึมเศร้า หรือแม้กระทั่งการหงุดหงิดที่ไร้สาเหตุมากๆ ก็เป็นอาการสำคัญที่ควรจะพามาพบแพทย์นะคะ เมื่อเราได้พบกับผู้สูงอายุ อย่าลืมสังเกต 5 อาการเหล่านี้ ผอมลง หกล้ม หลงลืม หลากหลายของยาที่มากเกินไป หรือใจหลงเหลง เพื่อที่เราจะได้ดูแลผู้สูงอายุและคนที่เรารักได้อย่างทันท่วงทีนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ